ไม่ชง,งค่ะมาชงพี่น้องขอน้องเสียงค่ะมันได้ความไม่ขัดธุบคตรดังเขาใจเจงใจเนี่ยเนาะก็มันได้ก็เขาเดี๋ยวอ่อนพี่น้องเขามาเียนทู้ด้วยลองถืงขอขวางรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเนาะก็รัดง่ายๆก็มันจึงหนังว่าการเป็นเจ้าของรถเนี่ยเนาะอันนี้รถเครื่องนะเนาะแล้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่น้องเขาเนาะก็มัน,น,โมโโน,น,น,นจึงหนังว่า การอิสระของรถถูกต้องตามกฎหมายในทำนองีเปลี่นเสียงลาในวันไหนก็มือนนี่หน่ะว่าพี่น้องเขาว่าชื่อรถอ่ามัอนที่ว่ารถมือสองเขาว่าไหนครับเนาะรถมือสองนี่ก็เมื่อเขาชื่อนั่นนี่น้ำมันพี่น้องเขาจะว่าพี่น้องเขาชื่อเนี่ยก็ต้องเฮมิเลียมป้ายแถเบียนมีครบเนาะเนาะภาษีอย่างมีชุดโอนอย่างพอมเนาะถามือร้มันมีเลียมมีป้ายแถเบียนมีชุดโอนุ่นพี่น้องเขาจะไปชื่อฮะ ปะเสืออะโลเสคสิคาวไก่ตัวเตียนบ่ากําต่างลงขี่เนถนนใหญ่ซินั่นก็ฮั่นเนาะอย่างนั้นแหละคันนี้น้ําใหม่บ่เป็นล้นมีไปทะเวียนมีภาษีในฮะเนาะอันนึงก็เฮาทํารัฐที่ว่าโลดอันมีทะเวียนมีภาษีและมีสูตรอวนเนี่ยเนาะก็เอกชนรับฐานที่ไร้เจ้าก็พี่น้องเขาก็ตวยกันดีค่าติดรันเนี่ยในฮะเนาะก็ เอกสารลักฐานที่เลยจอก็สำหรับผู้รับโอนหน่อยเนาะอันนั้นก็เขาคนชื่อเนี่ยเนาะถ้าเห็นคนทั้งไทยก็จำภาษาทางการก็จะว่าสำหรับผู้รับโอนไหนเนาะเอกสารหลักฐานสำหรับผู้รับโอนผู้รับโอนอันนั้นก็เขาคนชื่อเนี่ยเนาะที่เรียกไ้ว่าสำหรับแรงงานคนไทยนียเนาะ ทั้งการนั่นมันก็คนใต้อากาศเนี่ยเนาะที่มาอยู่เช้าเนื้อเกียงใหม่เมืองไทยเยนี่ยเนาะก็อันที่หนึ่งฮะเนาะอันเปหน,นึ่งข้อที่หนึ่งฮะข้อที่หนึ่งนี่ก็ได้เป็นอ่าสามเน่าอันนี้ฮะเน,นาะสามเน่าบัตรประจำตัวประชาชนอันนั้นก็สามเน่าบัตรประจำตัวคนชื่งไม่มีสัญชาติไทยอันนั้นก็บัตรสีสัมภูนี่ฮะเนาะ,นะก็แปลว่า จา้าแล้วครับเป็นเห็งการยันเมืองแรกก็จะยึดกันบัตรจิจัมปูและพื้นที่ช่วงกันนะ้แน่นอนพื้นที่ช่วงก็วนกันนี่ฮะบัตรชิปีพื้นที่ช่วงที่นีก่ก็ก็สามารถที่ชื่อรลวดลายมุรอนะมันเรียกเนาะสาบับฉบับฉบับใหม่เนาะข้สอบสองสองห้าหกสามเนาะหรือว่าสองพันสิบสเนีน่ยเนาะ มัดดครมาดีออกมาใหม่น่าเนี่ยเนาะทีดีเฮ็ดไลน์นมีบัตรพาสปอร์ตพีวัดพื้นที่สูงวัดชิปปีก็ว่าเป็นบางกลุ่มแล้วก็มันก็เฮ็ดไลน์ครับว่ามีการย่อเนี่ยนะเนาะกําไร้อที่หนึ่งวุ่นกว่าฮะเนาะพี่เนาะข็กําไรมาหกคอที่สองฮะเนาะหกคอที่สองก็จะเป็นอ่าสำเนาใบขับขี่ฮะเนาะ สำเนาใบขับขี่เขากได้นติไลกว่าไทยไทยหน้าไทยล่างนะฮะนะไทยทั้งหน้าไทยทั้งล่างนะเนะาะแล้วก็สำเนาใบขับขี่ไทยทั้งหนา้าไทยทั้งล่างแล้วก็สำเนาข้อที่ข้อที่สามอะไรนะข้อที่สามสำเนาทะลอสามสิบแปดทับหนึ่งนะพี่น้องขอสำเนาทะลอสามสิบแปดทับหนึ่งนี่กอ็อย่าเฮ่ออายุมันเกินหนึ่งเดือนฮะเนาะ พราะว่ะโยงเกินหนึ่งเหลือเน่าไหนพี่น้องเขาสังเกตด้วยที่ตัวรถสามสิบเปียดพี่น้องเขานั่นนะที่บันทึกฉบับราชรัฐธรนวันนั้นพี่น้องเขาตโดยระวังเกินหนึ่งเหลือเน่าไหนพี่น้องเขาที่ไรก็ย้อนเมื่อคะเนาะก็ย้อนเหมือนว่าเขาก็ย้อนที่อำเภอเมืองในอำนัจโกเทศบาลอำเภอเมืองที่ไหนก็มันมีมูลอัตลัยย้อนหลายดังหลายตีสองตีเนี่ยเนาะย้อนที่อะไรก็ได้เนี่ยนะพี่น้องเขาเนาะก็กำไรงคอที่ฉี่คะเนาะ พี่น้องเขาข้อที่สีก็เท่ากับอ้นโหลดฮานู่นเนาะก็สำเนาเล่มสำเนาเล่มจดทะเบียนเนี่ยเนาะอันนั้ก็สำมมุดจดทะเบียนเล่มสีเขียวเนาะอันนั้นก็พี่น้องเขาอย่าไปอ่านลืมเอาว่าบ้านเหียนะก็อันที่สี่ลายเชียนกำกับว่าสำเนาถูกต้องอันนั้นแต่มันก็จะไม่อยู่สำเนาวันประจำตัวเขาก็ลายเชียนสำเนาถูกต้องเห้่เต็มชื่อเขาใครเห้่เนาะ กำในสำเนบบากบอกับขีนอ่าล่างอันนี้ก็เขาเช่นชื่อเขาเองสำเนักถูกต้องเห็เต็มสุดต้องเห็นแน่นอนอันที่ไม่เช่นเนตัวเลขสามสิบแปดนี่ก็ไม่เช่นไม่แข็งค่ะสำเนักเลี่ยมนี่นนก็ออกอัดป้านเนี่ยเนาะกำในสำหรับผู้รับโอนก็เย้าอยากก็เย้าแน่เนาะกำในเขาขายมาต่อสำหรับผู้โอนเนาะหรือว่าผู้ขายเนาะพี่น้องเขาเนาะ สำหรับผู้โอนหรือว่าผู้ขายเนาะเอาค่ะเอกสารหลักฐานที่จะต้องเตรียมก็คือข้อที่1นึ่สำเนาบัตรประชาชนเนาะเซ็นกํากับและสำเนาถูกต้องนะเนาะสำเนาบัตรประชาชนของคนจ้าของ,วของลวดก็เก่าก็เดิมเนี่ยนาะพี่น้องเขายข้อที่สองฮะเนาะโอ้ข้อที่สอง นางเสือมอบอำนาจนะเนาะนางเสือมอบอำนาจซึ่งนางเสือมอบอำนาจแน่ก็กอะไรเกอกเขาขาดาอะไรเกอกว่าข้อมูลลบที่นีอย่างจดทะเวียนวันละปีลอ่ามันได้ดูถามอีกสามแค่นัน้นเนาะเย่าก็เขียนเข้าไบว,าว่าประเมินขาย ราคาการ์เซอในนั้นเนาะฮับเชื้อฮับขายการ์เซอร์หรือมันก็เขียนกวาดลงเนอ่าบมอบอำนาจแบบอันนี้ฮะมันก็จะกวาดลงกว่านเนอแบบแบบกำขอออ้นในลำอ้นในนั้นฮะเนาะกำในข้อที่ข้อที่สามนี่ฮะเนาะข้อที่สามนี่นางเชือแบบ คำขอโอนและรับโอนเนี่ well ยข้อที่3มอะเนาะหนังสือแบบคำขอโอนและรับโอนซึ่งอันนี้เนี่ยก็ก็ย้อนดีคนส่งเหมือนกันฮะเนาะก็ย้อนดีคนส่งเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าที่คนส่งเนี่ยโกนชื่อเหกโกนไข่ก็จำการฮะเนาะแล้วก็เอาบคิวเหรอก็บัตรคิวเหรอก็รอถามจันทีบนวัดีไมาอย่างเขาก็มาโอนรถเขาก็วันเนี่ยก็มันก็จะเป็นเอกสารเขามากรอก ขาก็อแก่ใหญ่เห็ดแข็งามมาเขาก็อกว่ายืนนั่นน่ะน้องขากายืนนี่ก็ดังผู้ขายผู้เชื่อแล้วมันบอดอะไรเชีนฮับเชีนเขาเชีนออกที่นั่นน่ะน่ะน้องกำในเขาขลังเนพี่น้องเขาว่าการดีๆมาโอนโลดเนี่ต้องมีคนคนเชื่อเลยคนขายมันมาจำกันนะฮะเนาะถามว่าคนเชื่อคน คนขน raktion, นาย qui, like athlete, มันนั่นเจ้าของรถที่ขายบันท่านั่นมาจ้อมเนี่ยก็ต้องดิลัยมีเบอร์มอบอำนาจมาเนี่ยะเนาะสมมติว่ามันมีเบอร์มอบอำนาจมาเนี่ยมันลายรับพี่น้อาเขามันเย้าฮะกัดดิลัยกว่าหาเจ้าของรถอันที่เขาคาชื่อนั่นถามว่ามันมาเนี่ยก็ดิลัมีสำเนากวัดประชาชนเห่เชื่อมกับจะน่าถูกต้องเห่แล้วก็ดิลัมีอ่าอกสารหลักฐานไลาเชียนเบอร์มอบอำนาจมาบันเนี่ยหนอฮาร์มินาเขานาะ สำหรับการถือของรถที่ถูกต้องตามกฎหมายก็มีขั้นหนนึงนะเนาะก็ยามดีเป็นข้อดีจากพี่น้องเขานำก็อียนะเนาะก็เย้า,า,ยา,าอยากิคลิ้ยมากเลยปมานมกไน,นะพวกก็กจะจายว่าทำเดเชียง,งก็คือะก็เ่ว่ากจใจานค่าบเวชียงอยู่ประมาณสักสามร้อิบสามร้อยประมาณนั้นนเนาะ แล้วก็บรรดาในกลุ่มผูบ no like ่าจุดทะเบียนเองเขาเนี่นบรรดาเสนาปันว่าผู้ถือความจิตระดับที่สองเนี่ะเนาะคุณนางข้อที่หนึ่งเราเป็นเจ้าของรถก็เก่าก็เดิมมันนะเนาะกำในเฮาววัดเปลี่ยนเป็นชื่อเฮาเนี่ยก็สำหรับผู้ถือความจิตเจ้าของอันดับที่สองในนั่นนางในท่ไห้นี่ยนะเนาะก็มาการต่อภาษีเห กาเป็นเลี่ยมแหฮะเนาะอันนี้เป็ี่ยนปะเลี่ยมมันย่นเนื่องจากว่ารถเปลี่ยนรถต่างจังหวัดนี่ะเนาะกาเป็นงสงสกาใหญ่เลี่ยมมันมากกาใหญ่กาโอนใหญ่มาก็เชียงหลวงที่ประมาณสักสามชิปเนี่ยนะกาโอนใหญ่มาประมาณสักสนะามชิบบาทเนาะอย่างก็โอนใหญ่มาอยา่างก็มาโอนเปลีนน่ยนนาไปรถของน้าจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ร่วมกันทั้งหมดก็ประมาณ 340-350ิ 40, ประมาณฮะอันดีคาเลเชงกว่านีฮะเนาะเท่าที่ก็ต้องเลยฮะเนาะก็ำถึง4ี0 5นะ้0ยอันเนาะประม,มะาณ3 0ม400 5 0ี่ร้ิเชงเนาะ350ประมาณองเลยฮะเนาะก็หลังจากนั่นก็บนก็จิด่ันมาเล่มของเา้านาะก็มันจะมีภาษีตั้งเนั้นเท้ว่ามาด้วยรวดเท้าคาก็ ไตรวจสภาพรวดแน่นเนาตรวจสภาพรวดใยาวๆแข็งๆ,ๆงแรงง่ายมากก็วันที่ไหนว่าเขาต่อพัชชีมันป้าววันที่ไหนนั่นนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเจ้าของรวดพวกเนี่ยก็เขาก็เลยต่อพัชชีใหม่หม,หมดฮะเนาะเอาข่าววันที่ไหนได้ย้อนว่ามาืันได้ก็จะเป็นคนดีจ่าพี่น้องเขาไหนเนาะเขาก็มีเข็มงับที่ตรวทรบท่าไหนเนาะรองกันกัดเชื้อรวดอำนั้นก็ การถือครองรถที่ถูกต้องตามกฎหมายอันนั้นก็การดีกจะอนรถลดในมาตรฐานน่พี่น้องเขาเนาะก็อย่างว่าดีเวียนควันดีเนี่ยนอตจะอันพี่น้องเขาถึงมีรถไว้อยู่แล้วอะไรก็อุ้นเปี่ยนชีสเก่าชิ้นั่นเน่ยเนาะก็ใครเพิพี่น้องเขาแบบอ้นกันเนี่ยมันก็เชิงเงินเชิงต้องอย่างน้ำเนี่ยเนาะเอกสารมันก็ดีเขาสามารถอ้นเปลี่ยนชีเขาไรเนี่ยก็หนึ่งเขาต้องมีบัตร ประจำตัวอนก็บาทำงานเขาบัดสีชมูนะฮะนะอ่าแล้วก็สเขาต้องมีเบอร์ครับขี่ไว้นะบมีเบอรับขี่ในอในอ้นไหานอต้องมีเบอร์ครับขี่ต้องมีเบอร์นทำงานฮานะเนาะรประวตววีซ่านาะที่นได้ไมโลฮะประวตินี่ผมดฮะนะอเอาแค่ตัวลิบแปตัวขิบแปดเบอร์ครับขี่เบอร์นีทำงานแค่สามยยาะ มือในก็โอเคครัสามารถโอนรถเครื่องไรนวดยนต์แล้วฮะน้องเขาหยุดยามมารถยนต์ก็รถเครื่องก็ดีเหมือนกันนะน้องยนต์ว่าโคตรใหม่เหมืนจิงนะเขาไปชอบใบเับข,ขี่มันก็เหมือนกันนะฮะรู้เนาะโอเคเมื่อในก็เขาอะไรมาลัดในบันความพูดจับพี่น้องเขาเชื่ออันบบเลยก็โอนเป็นซื้อรถซื้อถูกเก่าเนี่ยน้องก็มีคนนนหนึ่งนะน้องหยู่ยามมาดีเป็นท่อนดีกแบบพี่น้องเขาอำ่ำนำกอีเอน,นี่ยน้อง ทางอาี่น้อเขาหันว่าคลิปวิดีโอดนี่เปลี่ยนความรีเนี่ยก็ฝากพี่น้องเขาอย่าลืมกดติดตามนะเนาะอันนั้นก็กดแชร์สักค่ายในภาษาอังกฤษเนาะและกดกระดิ่งเพื่อาการแจ้งเตือนหน่อยเนาะและกดไลค์กดแชร์ได้คำว่าเนาะสมมติว่า,าพี่น้องเขา,ม,ขา,ขา,เเขามีน้ำเสียงดีค่อยแชร์ค่อยปลีนเพลเนี่ยก็น้ำแก่นยินดียนนินงจมยิ่งจุ่มอย่าจะน้ำน้ำนะเนาะ อวันนี้ก็ข้าจะเจ๊งได้นี่ยอะน้ำออกความผู้ดีชิงดีหรือมาฝากวันพี่น้องเขาแน,น่อนอนเขาพี่น้องเขาติดตดำไรโกดกระริ่งอันเนื้ช่องของเขาจะเจ๊งได้เนี่ยเนาะเพื่อที่จะได้ทะไรไม่พลาดแน,น่นอนคลิปต่อไว้ดังนาำมันนี้ก็ข้าจะเจ๊งได้ย้อนรับพี่น้องเขาก่กอนทุกอันหมดคลิปนาสำหรับมันนี้มาชมค่ะ